จะดูแลเธออย่างเจ้าหญิง ให้เธอเรียกฉันว่าเจ้าชาย จะคอยดูแลไม่ทอดทิ้ง ต่อให้มีเรื่องราวมากมาย อยากให้ความรักเราผูกมิตร และปล่อยให้เรื่องที่คุณคิด เป็นเพียงความฝันในนิยาย ในโลกความจริงคงไม่ใช่ จะดูแลเธออย่างเจ้าหญิง
เรื่องแกงไอ้กิจมีหลายถ้าไผสนใจหลังไมค์
เออ ไล่เที่ยวหน้าเขาสิรีดไว้เนาะ
ไล่เที่ยวนานุสิริไว้ไผสนใจเรื่องแกง
เออสิแกะ
แกงบวบแน่ แกงหอยแน่
ใช้เพื่อนภาคกินค่ะ เรื่องของ
หนูเห็นในบท
เอาเหรอ
แม่
เฮ็ดต่อหน้าเด้ เด้อายเพิ่น
อืม
ข่อยไปถามเพิ่นก่อนเด้อ ฮอดแล้วไป จักหน่อยเด้อเอา
จอดรถเฮ็ดหยังกันโอ้บ่อันอยู่ในนี่นี่แหละครับอยู่ในรถอยู่ในกล่องถ่ายครับน้องพาไปเข้าฉากเดี๋ยว แอดไปถามอยู่ว่า สิได้เข้าฉากตอนไหนนะครับ
ถ่ายอยู่รถเพิ่นเด้อ
โอเคครับผม อิหยัง แบต100%ให้3%หมายถึงว่าเหลือ3%บ่ครับหรือหยัง
โอ้จาก100เหลือ3%เป็นไง
จะประมาณนั้นคิดว่า ฉีดยาอิหยังเนาะบัด
ฉีดยา
ยาหยังน้อครับ
เนาะ
เอ็นต้องข้างหลังจ้า
อุ้ยคนที่ขาดตรวจสูงมาก ตรง
โอเคครับน้องจะไปเข้าฉากแล้วนะครับผมขออนุญาต เอาน้องไปเข้าฉากก่อนนะครับผมเอาล่ะลาเพิ่นแหน่ขอบคุณเพิ่นก่อนแหน่
ลาเพิ่นค่ะขอบคุณทุกคน
ค่ะขอบคุณทุกๆคนเนาะค่ะที่ติดตามมื้อนี้ถ้าอยากฟังเรื่องแกงไอ้ขีดต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องไปเข้าฉากก่อนนะครับพ้อกันมื้อใหม่นะครับไปแล้วครับผม
โอเค